อ้าว เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มแล้วค่ะ ใหม่
มีน้องพี่ไม่แคร์ แอคชั่น ถ้าหากมีน้องนวลน้องอยู่แห่งไหน น้องเป็นแรงใจที่ทนได้ไม่แคร์ เพราะสองเรารักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง จนพี่ก็ไม่แคร์ ขอรักแน่พอใจ นอนบ้านจะมุงหญ้าคา ก็ช่างเถอะนะ ถึงไม่มีบ้านหลังใหญ่
โอ้
หน้าฟ้าเขียวแดนไกล ที่ไหนก็ได้ ขอให้พี่มีน้อง แนวพันสองมีแต่สองคนเฮา มีเจ้ากับพี่ เจ้าดีสังสอนยาก่อนสังเศร้า มีแต่เจ้าเป็นสิ่งสำคัญเว้า ความฝันคือสิเคยมีเจ้าเป็นคู่ ใส่ก็ได้ มีน้องพอแชร์ เมื่อแลผลงาน มีคนรักมาต้องสำราญไปแน่ ร่างกายทั้งมันไม่แคร์ ไม่อ่อนไม่แอ ไม่ยอมแพ้ชะตา ทำงานเมื่อไร ก็สุขใจตามภาษาเจ้าป่า มีคนทำงานเคียงไรเคียงบ่า ฟังเสียงนกกาตามภาษาบ้านเรา บ้านใกล้กันเขานั้นจะว่าเราจน ว่าเศษคนจะทนอุ่นหัวเอา ของเราก้มหน้า ใครจะว่าช่างเขา ขอเพียงคู่ใจ เป็นเพื่อนยามเศร้า งานหนักก็เอา ที่จะไม่ขอแทน อย่าแสมันหยังคำเว้า อย่าแสมันหยังคำเว้า บางคนเขาในย่านเจ้าเป็นอื่น เปื้อนมีเงินล้นฟ้า ไปหล่นเพิ่นก็ตายหลาย กะสร้างเงินแสนเงินหมื่น เงินผู้อื่นมาทอเงินบาทเฮาสวย เงินเขามาทอสวยเป็นได้ จนถึงวันตาย บ่ลืมน้อง จบ เดี๋ยวบ่รอด เดี๋ยวบ่รอด ว่าแล้ว ทั้งตีกลองตีฆ้องเนาะ ตีนี่เนาะ เสียงไง ขึ้นสูงอย่างคักเลย สาธิตต้องจันเสียงจังซี่ล่ะ ฟังดูป่ะเนี่ย
ฟังได้
ฮะ
เขาเปิดถ่ายทอดสด
พอดีบ่ พอดีข้อมันบ่
เออ บ่ทันได้มาตี ทันได้พอตีอยู่
พอดีดอกมันเข้ามันใหญ่
กระเซ็ตที่ละลูก กระเซ็ตที่ละ
กระเซ็ต